วันนี้ถ้าเกิดว่าเราคุยกันในข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะมันราคามันสักเท่าไหร่แล้วก็สร้างตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย อาจารย์คิดว่าการที่อาเซียนตอนนี้เป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ
แล้วเรามีทางรถไฟ ต่อจากช่วงที่ลึกที่สุดของจีนก็คือยูนานเนี่ย
ครับ ครับ
คนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุด คือไทยใช่ไหม
อืม
นะฮะฉะนั้นการ
ไทยก็จะมีส่วนครับ
ผลประโยชน์ที่เราจะได้และเราก็จะกลายเป็นเหมือนกับเมืองท่าของทางรถไฟ
ครับ
ที่จะเชื่อมต่อข้างๆบ้านเรา
น่าใช่ ครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ย เราน่าจะจบ หรือทางรัฐบาลจีนน่าจะจบ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าจะภายในอีกสักเท่าไหร่ 5-6 เดือน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คือผมก็ภาวนาให้จบจริงๆนะ <laughs> คือสามารถคุยกันได้อย่างมีมรรคมีผล
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อทางรถไฟอันนี้ไม่เกิดเนี่ย
อืมอืม
ผมคิดว่าแม้แต่ที่สร้างกันไปในลาวเนี่ย
อืมอืม
ลาวก็คิดหนัก
จะใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
นะครับราคา 200,000 กว่าล้านบาทในศักยภาพของลาวเนี่ยถึงแม้ลาวจะลงทุนแค่ 30% นะฮะ
อืมอืม
มันก็ผมคิดว่าก็คงคิดหนักละเพราะว่าการที่มันสามารถเชื่อมลงมาสู่ทะเลมาที่ระยองมาที่มาบตาพุดเราได้เนี่ย
อืมอืม อืม
ก็ทำให้ลาวเองก็มีศักยภาพสูงมาก
อ่าใช่ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์
ที่จะส่งสินค้า ค้าขายระหว่างประเทศของเขาใช่ไหมฮะ
ได้ประโยชน์ตรงนี้
ครับและข้อสำคัญนะว่าคืออะไรครับ ก็คือการที่อุตสาหกรรมของจีนที่จะมาลงทุนในไทยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเบ่งบานเพิ่มมากขึ้น
ใช่ใช่
เพราะเขาจะได้ใช้นี่เป็นศูนย์กลางของ supply chain ต่อเชื่อมไปสู่ไปเส้นหลักๆที่เขามีการลงทุนมากๆอยู่แล้วไงฮะเช่นไปสู่พม่า
ดูแล้วรู้สึกว่ามันก็ดีหมดทั้งนั้นมีข้อเสียอะไรบ้างในมุมมองของอาจารย์เกี่ยวกับไอ้ทางรถไฟ
ครับ ข้อเสียเนี่ยก็มีอยู่2-3 จุดข้อเสียประการแรกก็คือผู้ประกอบการไทยบางรายนะเขาก็บ่นให้ผมฟัง บอกขนาดนี้ยังส่งสู้สินค้าจีนไม่ได้
อ๋อ
ถ้าคือเขินแค่เขาส่งมาทางแม่น้ำโขงมาทาง R3A นะครับไอ้ผ่านมาทางเชียงของนี่นะฮะหรือว่าผ่านทางเชียงแสนทางแม่น้ำโขงเนี่ยเราก็แทบไม่ได้อยู่แล้วสินค้าหลายๆตัวเนี่ยแล้วถ้าเผื่อมันมีรถไฟด้วยเนี่ยนะครับ
เออเออเออ
เราจะสู้ได้ไหม
เอออันนี้ข้อหนึ่ง
อันนี้เขาก็ตั้งข้อคำถามขึ้นมานะฮะข้อที่2ก็คือเรื่องของความมั่นคง
อ๋อความมั่นคงเป็นไง
นะครับ ความมั่นคงก็คือถ้าเผื่อเรามีเส้นทางนี้ขึ้นมาเนี่ย ประเทศที่เป็นคู่ต่อสู้ทางยุทธศาสตร์ของจีนเนี่ยก็จะมองไทยยังไง
อืม
นะอันนี้มันก็อาจจะมีมองไทยด้วย
อืมใกล้ชิด
ครับอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
มีทางเลือกให้จีนเนี่ย มีไอ้โลจิสติก
อืม
นะที่สามารถเชื่อมกับไทยเพื่อออกสู่ทะเลในทางนี้ได้ง่ายขึ้น
อืมครับ
แต่มหาอำนาจบางชาติก็อย่าอ้างได้ว่าเอ๊ะทางไงเขาก็ควรจะเข้ามา มีส่วนในไอ้ท่าเรือน้ำลึกของเราเรืออะไรต่างๆของเราได้ใช่ไหมฮะเพื่อให้มันเกิดสภาวะของการถ่วงดุลอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม เออเออ
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราคงต้องไม่มองข้ามเหมือนกันตัวอื่นก็ ก็อาจจะบ่นกันนะฮะว่าเนี่ย นะครับว่าผู้ประกอบการจีนตอนนี้ขนาดยังไม่มีรถไฟเนี่ยก็ยึดภาคเหนือของเรานะฮะยึดเชียงรายยึดเชียงใหม่โรงแรมก็มาทำเองอะไรต่างๆนะฮะถ้าเราต้องการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ย
อืมอืม
เข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็พานักท่องเที่ยวจีนเข้ามา ช้อปปิ้งมาใช้จ่ายในเมืองไทยมากินอาหารในเมืองไทยอะไรต่างๆมากขึ้นอย่างมากมายแล้วมันก็คงจะเป็นผลอยู่ร่วมกันแหละ
เออ
มันขึ้นอยู่กับเรามองแล้วเราใช้จุดไหนในการมองไง
อ๋อครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราคงมองเห็นภาพคร่าวๆนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกในขณะที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีในทั่วโลกนั้นแต่จีนนั้นที่มีศักยภาพมากเหลือเกิน วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สมภพนะครับขอบคุณมากอาจารย์ครับเดี๋ยวคุยกันต่ออีกทีสวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ